สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ จากกรณีที่นายชิดปากแปร ยูทูบเบอร์ของนายชัยพล ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์พลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร ผ่านทางโซเชียลมีเดียว่า เป็นตำรวจไม่ดีและยังลามปามไปถึงองค์กรตำรวจอีกด้วย ทำให้ท่านเรวัชถึงกับทนไม่ไหว และออกมาจะฟ้องร้องในข้อหาหมิ่นประมาท แถมยังเตือนยูทูบเบอร์ปากแจ๋วอีกว่า ไม่ใช่เพื่อนเล่น อย่าทะลึ่งนะ ล่าสุดทางยูทูบเบอร์คนดังกล่าวก็ได้ลาบวชแล้ว ท่านเรวัชก็อโหสิกรรมให้ แต่ย้ำชัดว่าในเรื่องคดีนั้นให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย หลังจากเกิดเรื่องว่าจะมีการเอาผิดกับนายอนุชิตนั้น ทางนายอนุชิตยูทูบเบอร์ FC นายชัยพล ก็ได้ออกมาอ้างว่า ท่านเรวัชได้ให้อภัยตนแล้ว แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นได้ไม่นาน ท่านเรวัชก็ได้ออกมายืนยันผ่านโซเชียลมีเดียว่า ตนจะดำเนินคดีกับนายอนุชิตให้ถึงที่สุด และนี่ก็ถือเป็นครั้งแรกที่ตนได้แจ้งความเอาผิดกับยูทูบเบอร์ด้วย ล่าสุดนายอนุชิตก็ได้ส่งข้อความ SMS มาบอกท่านเรวัชว่า ตนขอลาบวช สุดท้ายทางด้านของท่านเรวัชก็ได้ออกมาให้ข้อมูลว่า ตนอโหสิกรรมให้กับคู่กรณีเรียบร้อยแล้ว หลังจากทราบข่าวว่าอีกฝ่ายได้ตัดสินใจละทางโลก เพื่อไปบวชภายใต้ร่มกาสาวพัสตร์ ตามที่ทั้งสองฝ่ายเคยมีการลั่นวาจาเอาไว้ก่อนหน้านี้นั่นเอง พระอาทิตย์ตกดินแล้วก็คุณอนุชิต ที่ผมไปแจ้งความ ผมก็พูดผ่านไลฟ์ไปเมื่อช่วงเช้าว่า ไปบวชซะเถอะไป ผมจะเป็นคนอโหสิให้ เขาก็ส่ง SMS มา เขากำลังเข้าพิธีกราบขอขมาลาโทษ ผมก็อนุโมทนาลาบุญกับอนุชิตด้วย ผมอโหสิให้ ไม่มีอะไรคาใจ ลูกน้องที่ไปทำงานอยู่ ก็จบภารกิจกลับได้แล้ว จะบวชกี่วันก็แล้วแต่ศรัทธาของอนุชิต ส่วนเรื่องของคดีความก็ว่ากันไปตามกระบวนการ ผมจะบอกพนักงานสอบสวนว่าน่าจะยังบวชอยู่ หลังสึกมาก็พบพนักงานสอบสวน แล้วก็มาพบพนักงานสอบสวน ก็อย่าพึ่งไปออกหมายจับเขา ผมเจอหน้าอนุชิต ผมก็ต้องยกมือไหว้ ผมเป็นคนไหว้ผ้าเหลืองนะครับ ผมถือว่าผมเป็นต้นเหตุที่มีคนสืบทอดพระพุทธศาสนา ผมก็ได้บุญกุศลตรงนี้ด้วย ท่านเรวัชกล่าว ก็ถือว่าจบกันไป ความคาใจก็จบกันไป ผมเป็นคนรับฟังเหตุผลอยู่แล้ว เรื่องที่ผ่านมาไม่ต้องไปพูดถึง จบ จบนะครับ ส่วนเรื่องคดีก็ว่ากันไป ไปถึงชั้นศาล ผมก็จะไปแถลง ให้ว่าผมไม่ติดใจเอาความ ไม่อย่างนั้นเนี่ย คุณอนุชิตจะโดนโทษจำคุก ผมเป็นอดีตนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ มีชื่อมีเสียงบ้างพอสมควร แล้วความเสียหายในวงกว้างออกมา จะทำให้ศาลใช้ดุลพินิจว่าผมเสียหายมากหรือน้อย อาจจะโดนโทษจำคุก ครอบครัวคุณก็เดือดร้อน คุณก็แยกกับเมียอยู่แล้ว เลี้ยงดูลูกสาวก็กำลังโต ผมรู้หมดที่ซุกหัวนอน เมียอยู่ที่ไหน ลูกอยู่ที่ไหน เมื่อคืนคุณอยู่ตรงจุดไหน อะไรยังไง แต่โทษคุณก็แค่หมิ่นประมาท เป็นโทษหมิ่นประมาท ไม่ถึงที่จะต้องพิฆาต เข่นฆ่า ไม่อาสัญ แต่ก็ต้องการสั่งสอนให้หลาบจำไปชั่วชีวิต แต่ผมหลุดปากไปว่าไปบวชเสียไป ผมอโหสิให้ คนในพื้นที่จะรู้ว่าถ้าผมพูดแล้ว ท่านปฏิบัติแล้วไปบวชจริงๆ ท่านเองท่านก็ได้กุศลด้วย คนเรามีบุญเก่าในอดีตชาติ เราถึงเกิดมามีอาการครบ 32 แล้วบุญใหม่ที่กระทำมา ท่านจึงเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงขึ้นมา มีเงินมีทองขึ้นมา คนเราเวลาขาดความยั้งคิด ก็จะพูดอะไรไป โดยไม่ได้คิด ไม่ได้ไตร่ตรอง แต่ถ้าในเมื่อคุณกราบขอขมาลาโทษ แม้จะเป็นการส่ง SMS ผ่านเข้ามา ผมถือว่าโอเคนะครับ ผมอโหสิกรรมให้คุณ ผมก็เป็นคนง่ายๆอย่างนี้นะครับ พลตำรวจโทเรวัช ร่ายยาว ผ่านการอัดคลิปชี้แจงเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมา หลังจากการรายงานล่าสุดนั้น คือวันนี้วันที่ 25 ธันวาคม 2566 พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย หรือผู้การแต้มก็เป็นอีกหนึ่งนายตำรวจ ซึ่งได้เดินทางไปแจ้งความเอาผิดกับนายอนุชิต ยูทูบเบอร์ที่มีคดีกับท่านเรวัตด้วยเพิ่มเติมอีกราย โดยผู้การแต้มกล่าวทำนองเดียวกันกับท่านเรวัตว่า ตนเองนั้นก็จะไม่รับคำขอโทษเป็นกระเช้าเช่นกัน โดยที่สถานีตำรวจภูธรดอนเมือง พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย หรือผู้การแต้ม อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เดินทางมาแจ้งความดำเนินคดีกับเพจยูทูบเบอร์ที่มีการเอารูปตัวเองไปกล่าวหาให้เสียหาย หลังได้ไปออกรายการโหนกระแส ให้ความเห็นในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ โดยได้แจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของเพจมาดามจัดให้ และคนที่พูดในเพจได้กล่าวหาตัวเอง จนทำให้เกิดความเสียหาย โดยผู้การแต้มได้กล่าวว่า เพจดังกล่าวได้มีการนำรูปของตนกับพลตำรวจโทเรวัช กลิ่นเกษร อดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด ไปกล่าวถึงให้เสียหาย ให้คนอื่นดูหมิ่นเกียรติชัง และทำให้เสียชื่อเสียงมาก ตนจะแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุด เพราะการที่ตนไปออกรายการ ไม่ว่าจะเป็นรายการไหน ตนไปให้ความรู้ วิเคราะห์ตามหลักของการสืบสวนสอบสวน ไม่มีพูดว่าใครเลวใครชั่ว ดังนั้นเพจต่างๆที่มากล่าวหา ต้องได้รับผลในสิ่งที่ทำไป คนเหล่านี้บางคนไม่มีประโยชน์ทำแต่ความชั่ว แล้วมาหาผลประโยชน์จากคนอื่น โดยข้อความที่กล่าวหา บอกว่าตนกับพลตำรวจโทเรวัตเป็นตำรวจชั่ว ทุจริต เป็นตำรวจรีดไถ ซึ่งถ้าตนชั่วจริง คงไม่ได้ยศตำแหน่ง ไม่ได้เป็นครูบาอาจารย์ ตนเป็นผู้สอนเทคนิคสืบสวนสอบสวน ในโรงเรียนนายร้อยตำรวจ และสอนในองค์กรเอกชนอีกมากมาย ตนมองว่าสังคมเราบิดเบี้ยวเพราะคนพวกนี้ ที่เอาข่าวไปวิจารณ์ให้คนอื่นเสียหาย และมองว่ายูทูบเบอร์คืออีแอบที่มาหากินกับทุกเรื่อง และหากจะมาขอโทษ ขอบอกว่าไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องมา ไม่รับคำขอโทษ ตนเป็นคนเฉียบขาดไม่ได้พูดเล่น ดังนั้น ไม่ใช่ว่าด่าใครแล้ว จะมาขอขมาก็จบ เพราะความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้ว ถ้าจะอ้างว่าไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่พฤติกรรมและเจตนามันชัดเจนอยู่แล้ว อีกทั้งเมื่อปี 2545 ตนเคยสืบสวนคดีจ้างวานฆ่า ซึ่งผู้ต้องหาก็มาด่าตนต่อหน้าสาธารณชน และยังท้าทายว่าถ้าจะมาจับให้เอาศพไป ซึ่งตอนที่ตนไปจับผู้ต้องหา ก็ใช้อาวุธต่อสู้ ตนก็วิสามัญจับเป็นศพมาแล้ว นอกจากนี้ตนจะแจ้งความกับทุกเพจ ทุกคนที่พบว่ามีการกล่าวถึงให้เสียหาย ขณะที่พลตำรวจโทเรวัชก็แจ้งความแล้วเช่นกัน